เคยไหมฮะอยากย่างสเต็กกินเองนะ ซื้อเนื้อมาก็แพง แต่เผลอย่างผิดไปนิดเดียวชีวิตเปลี่ยนนะฮะ ต่อให้สเต็กเนื้อแพงแค่ไหนก็ไม่อร่อยนะฮะ CIY เทปนี้นะครับ จะมาเปิดเผยเคล็ดลับในการย่างสเต็กให้อร่อยอย่างมือโปรนะ ต้องการความสุกระดับไหนนะ เอาได้แบบเป๊ะๆเลย เดี๋ยวไปดูกันเลย My God ข้อแรกนะครับในการทำเนื้อสเต็กให้อร่อยนะฮะก็คือต้องเลือกเนื้อที่มีคุณภาพนั่นเองนะวันนี้นะครับต้องขอบคุณ Meat Plus เลยนะฮะสำหรับเนื้อวัวนำเข้าระดับพรีเมียมที่เราได้มาในวันนี้นะสวยมากๆนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ต้องสนใจก็คือชิ้นส่วนไหนของเนื้อวัวนะฮะที่จะเอามาทำสเต็กนั่นเองนะวันนี้นะครับผมแนะนำ3ชิ้นส่วนที่เหมาะมากๆที่จะเอามาทำเป็นสเต็กเนื้อนะฮะส่วนแรกนะครับเรียกว่าสตริปลอยน์นะฮะหรือบางครั้งเนี่ยก็เรียกว่าเซอร์ลอยเป็นส่วนสันนอกของเนื้อวัวนะฮะลักษณะของเนื้อวัวชนิดนี้เนี่ยเขาจะมีมันแทรกระหว่างชิ้นเนาะสัมผัสจะนุ่มมากเวลานำไปทำเป็นสเต็กนะและก็จะมีเอกลักษณ์ตรงที่จะมีมันที่ขอบเนื้อแบบนี้นะครับไล่ไปตั้งแต่ส่วนต้นถึงส่วนปลายเลยนะฮะเวลานำไปย่างสเต็กเนี่ยเราจะได้สัมผัสที่ได้กินทั้งเนื้อแดงผสมกับก้อนมันที่แบบกัดเข้าไปแล้วเต็มปากมากๆส่วนที่2นะครับเป็นส่วนที่เรียกว่าราคาแพงที่สุดมีชื่อว่าเทนเดอร์ลอยน์นะฮะลักษณะของเทนเดอร์ลอยน์เนี่ยจะเป็นอยู่ที่ส่วนกลางลำตัวของวัวนะครับมีลักษณะเป็นเส้นหน้าเนื้อของเขาจะมีลักษณะเล็กแบบนี้นะครับเป็นส่วนที่มีไขมันแทรกน้อยที่สุดเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ขยับมากนะครับเขาจะมีทั้งความนุ่มความลีนความอร่อยอยู่ในเนื้อชิ้นนี้นะครับใครไม่ชอบเนื้อสเต็กที่ต้องเคี้ยวหน่อยต้องการความนุ่มเยอะๆแนะนำส่วนนี้เลยนะครับรสชาติเนี่ยอร่อยมากๆเช่นกันและส่วนที่ 3 ที่แนะนำกันในวันนี้นะครับก็คือ ริบอายนั่นเองนะฮะ ริบอายเนี่ยถือว่ายอดนิยมมากๆในการทำเป็นสเต็กเพราะเป็นชิ้นเนื้อที่อยู่ในติดกับซี่โครงของวัวนะเขาจะมีรสชาติเข้มข้นนะครับมีมันแทรกระหว่างชิ้นสเต็กนะฮะเวลานำไปทำสเต็กออกมาแล้วเนี่ยจะได้รสชาติที่เข้มข้นนุ่มชุ่มฉ่ำอร่อยมากๆวันนี้นะครับผมจะเลือกเนื้อส่วนสตริปลอยน์นะฮะซึ่งเป็นส่วนที่ผมชอบเนี่ยแต่บอกเลยว่าเพื่อนๆสามารถที่จะเลือก 3 ชนิดนี้นะฮะมาทำสเต็กกินที่บ้านไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนอร่อยทั้ง 3 ตัวเลยนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะเมื่อเราได้สเต็กมาแล้วเนี่ยให้เก็บในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับเมื่อต้องการย่างสเต็กให้นำเนื้อออกมาพักที่อุณหภูมิห้องอย่างน้อย 30 นาทีจะทำให้กล้ามเนื้อของเขาคลายตัวไขมันอ่อนตัวลงนะครับทำให้เกิดการย่างแล้วดึงรสชาติของเนื้อออกมาได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะฮะเมื่อนำเนื้อออกมาพักในอุณหภูมิห้อง 30 นาทีแล้วนะฮะเราจะต้องนำกระดาษ paper towel แบบนี้นะครับมาซับเอาความชื้นออกจากเนื้อนะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นมากๆในการที่จะทำสเต็กให้อร่อยอย่างมือโปรนะครับหนึ่งก็คือกระทะนะครับให้เลือกใช้กระทะก้นหนาๆเก็บความร้อนได้ดีแบบนี้นะฮะเวลาเราย่างสเต็กลงไปเนี่ยอุณหภูมิเขาจะไม่แกว่งขึ้นแกว่งลงมากทำให้ผิวของสเต็กของเราเนี่ยเกิดเป็น crust เกิดความหอมที่อร่อยมากๆเนาะอย่างที่2นะครับคือนาฬิกาจับเวลาใช้มือถือจับก็ได้นะฮะมีความจำเป็นมากๆในการควบคุมระดับความสุกของสเต็กนะครับและข้อที่3ก็คือสิ่งที่จะทำให้เนื้อสเต็กของเรามีรสชาติที่อร่อยกลิ่นที่หอมหวนนั่นเองนะฮะวันนี้มีเกลือหิมาลัยนะฮะพริกไทยดำนะครับแนะนำว่าต้องบดใหม่นะครับแล้วก็น้ำมันมะกอกหอมๆเข้ากันได้ดีนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับต้องบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยเป็นการย่างเนื้อสเต็กที่มีความหนาไม่เกิน2เซนติเมตรเท่านั้นจริงๆแล้วควรจะเป๊ะหรือเท่ากับเนื้อขนาดนี้เลยนะฮะความหนาของเนื้อมีผลมากต่อการควบคุมความสุกเนาะถ้าเนื้อบางกว่านี้วิธีการทำที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้เนี่ยจะทำให้สุกเกินไปแต่ถ้าหนากว่านี้เนี่ยก็จะทำให้ดิบเกินไปนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปปรับเอาตามความหนาของเนื้อที่เราซื้อมาด้วยนะฮะข้อที่2นะครับก็คือไฟนั่นเองนะฮะแนะนำเลยเมื่อเราได้กระทะก้นหนาแล้วนะครับวิธีการย่างเนี่ยคือเราต้องตั้งไฟแรงก่อนนะครับเผากระทะให้กระทะเขาร้อนจัดเกิดควันนะครับเวลาเรานำสเต็กลงแล้วปั๊บให้หรี่ไฟลงมาเป็นไฟกลางทันทีนะฮะสำหรับ medium rare ย่างกลับไปกลับมา2นาทีจากนั้น basting ด้วยเนยอีก1นาทีนะฮะ เราจะกลับเนื้อทุกๆ1นาทีคือย่างไปแล้ว1นาทีกลับเนื้ออีก1นาทีหลักการนี้ใช้กับทุกระดับความสุกของเนื้อได้เลยนะฮะ การทำ basting ในกระบวนการสุดท้ายนะครับมีความสำคัญมากที่จะได้ความอร่อยแบบมือโปรนะฮะการเอาเนยและสมุนไพรมาละลายแล้วตักเนยราดลงไปเนี่ยจะรักษาความชุ่มฉ่ำให้กับเนื้อของเรานะฮะและเพิ่มความหอมสุดท้ายด้วยสมุนไพรอย่างกระเทียมและโรสแมรี่เนี่ยจะทำให้เนื้อของเราเนี่ยมีทั้งความชุ่มฉ่ำความสุกกำลังพอดีและความหอมตอนที่จะจัดเสิร์ฟด้วยนะฮะวิธีการเช็คว่าเนื้อวัวเราสุกประมาณไหนง่ายๆไม่ต้องบีบนะแตะธรรมดาแล้วสัมผัสที่ความแข็งของโคนนิ้วโป้งของเราดูระดับนิ้วชี้ rare สังเกตได้นะฮะว่าเนื้อดิบอยู่เนาะเนื้อจะนุ่มมากนิ้วกลางนะครับแน่นขึ้นมานิดนึงอันนี้คือ medium rare นะฮะนิ้วนางแน่นขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอันนี้คือ medium และสุดท้าย well done เนื้อสมควรจะแน่นแบบนี้นะฮะคือ well done นะฮะอันนี้เป็นวิธี trick ง่ายๆในการที่เราจะเช็คว่าเนื้อของเราสุกระดับไหนนะฮะ ส่วนระดับความสุกอันดับที่ 2 ก็คือ medium นะครับ จะเป็นการย่าง 4 นาทีนะฮะ เพิ่มเข้าไปแค่ 1 นาที โดยที่เราจะย่าง 3 นาที และคง basting 1 นาทีนะฮะ ส่วนอันดับสุดท้ายถ้าต้องการความสุกเลย well done นะครับ แนะนำให้ย่าง 5 นาทีนะฮะ โดยการย่าง 4 นาทีกลับไปกลับมา และ basting ด้วยเนยสุดท้ายอีก 1 นาทีนะฮะ สเต็กที่ย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ มีความจำเป็นมาก ๆ ที่ต้องพักเนื้อด้วยนะฮะฝรั่งเรียกส่วนนี้ว่า rest meat นะครับ ต้องทำอย่างน้อย 5 นาทีนะครับสำหรับสเต็กชิ้นขนาดประมาณนี้นะฮะ การพักเนื้อจะทำให้น้ำหวานในเนื้อเนี่ยดูดกลับเข้าไปในเซลล์ของเนื้อนะครับทำให้เนื้อชุ่มฉ่ำหวานอร่อยนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับว่าถ้าย่างสเต็กความสุกเท่า ๆกันแล้ว ถ้าไม่พักจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เนื้อที่ไม่ได้พักนะครับ สังเกตเลยว่ามันจะมีน้ำสีแดงๆ ออกมาจากเนื้อนะฮะ ยิ่งเราทิ้งไว้นานเนี่ยน้ำก็จะเจิ่งนองออกมาในจานที่เราใส่เนื้อเอาไว้เนาะ แล้วก็ลักษณะของเนื้อตรงส่วนกลางเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายเนื้อดิบแบบ เหนียวๆด้านๆอะไรอย่างเงี้ยไม่น่ากิน เดี๋ยวเรามาดูส่วน medium rare ที่พักแล้วว่างว่าเป็นยังไง จริงๆแล้วเราชอบความสุกระดับ medium rare นะจ๊ะแบบนี้ กินกับเกลือสีชมพูฮิมาลายันเนี่ยจะทำให้รสชาติของเนื้อเขาออกมาอย่างเข้มข้นเต็มที่นั่นเองนะ บอกทุกคนเลยนะครับว่าส่วนสันนอกเนี่ยมันดีงามตรงนี้เองที่แบบ เรากินเนื้อเข้าไปนะ สุก medium rare เนี่ยจะให้รสชาติที่ชุ่มฉ่ำและแบบข้างนอกผิวตึงๆหน่อยนะ กัดเข้าไปเจอก้อนมันเล็กๆนะ มันแบบ มันพอดีอ่ะกลิ่นโรสแมรี่กระเทียมเนยนะครับ มันอยู่ในเนี้ย มันเขาเรียกว่าการ basting ด้วยเนยโรสแมรี่กระเทียมจึงมีความสำคัญมากๆนะครับ ความชุ่มฉ่ำของเนื้อยังรสชาติแบบเข้มข้นเต็มที่มากๆนะฮะ medium rare อร่อยจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาชิม medium กับ well done ด้วยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเขาจะเสียใจ เนื้ออร่อย เนื้ออร่อย ถ้าพูดถึงรสชาติความหอมความเข้มข้นของเนื้อนะครับความสุกทั้ง3ระดับให้รสชาติที่เท่าเทียมกันแตกต่างกันที่ความแน่นของเนื้อนั่นเองยิ่งเนื้อสุกมากเท่าไหร่เนาะจะเกิดความกระด้างเพิ่มมากขึ้นตามความสุกของเนื้อทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่ความชอบเนาะบางคนกินแดงๆไม่เป็นขอให้มันสุกหน่อยลองเอามีเดียมหรือ well done ไปทำดูนะฮะแต่ถ้าใครต้องการความชุ่มฉ่ำของเนื้อมากๆความสุกระดับ medium rare เนี่ยแบบ อร่อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆดูเทคนิคเคล็ดลับการทำสเต็กกินที่บ้านอย่างมือโปรไปแล้วนะฮะลองเอาไปทำด้วยนะครับรับรองว่าถ้าทำเนี่ยฝึกฝีมือบ่อยๆนะครับเราจะสามารถที่จะควบคุมระดับความสุกได้ควบคุมรสชาติของสเต็กของเราได้โดยที่เราไม่ต้องไปง้อร้านหรูๆเลยนะฮะอย่าลืมว่าเชฟน่านทำสเต็กง่ายๆแบบนี้ได้ทุกคนก็ต้องทำได้เช่นกัน Cook It Yourself นะครับ